Hello everyone, how are you today? Welcome to my English class again on Friday. สวัสดีนักเรียนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนะคะ ในชั่วโมงภาษาอังกฤษ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ And yesterday I taught you how to pronounce the words about clothes and accessory and asked you to draw pictures and color pictures of these words. เมื่อวานนะคะครูก็ให้นักเรียนออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำไปแล้วนะคะ พร้อมกับวาดภาพระบายสีเขียนคำศัพท์ลงไปในสมุดเรียบร้อยแล้ว So today we are continue studying about clothes and accessory. วันนี้เราก็จะมาต่อกันเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าและเครื่องประดับนะคะ First, I think we should practice more on the vocabulary. ตอนนี้ครูว่าเราต้องมาฝึกออกเสียงคำศัพท์กันอีกสักรอบนะคะ Okay, let's go. Everybody say clothes, clothes. A t-shirt, a t-shirt. A dress, a dress. A coat, a coat. A skirt, a skirt. A blouse, a blouse. Shorts, shorts. Jeans, jeans. Shoes, shoes. Pants, pants. Okay, up next. Everybody say accessories, accessories. เครื่องประดับนะคะ A ring, a ring. A belt, a belt. A bag, a bag. A hat, a hat. A cap, a cap. Earrings, earrings. Sunglasses, sunglasses. Socks, socks. Sandals, sandals. Okay, that's all. นั่นก็เป็นคำศัพท์ทั้งหมดนะคะ นักเรียนได้ฝึกออกเสียงตามคุณครูหรือเปล่า Okay, before we go, we have to talk about plural and singular noun. ก่อนจะไปนะคะ ครูก็จะพูดถึงคำนามที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์ก่อนนักเรียนสังเกตไหมคะว่า ถ้าคำนามใดนะคะที่เป็นเอกพจน์จะมีตัว a นำหน้าค่ะ ตัว a นี้นะคะเราเรียกว่า article นะคะ ออกเสียงว่า a อย่างเช่นคำที่หนึ่งนะคะ ต้องอ่านว่า a ring, a ring. การใช้ article a นำหน้านี่นะคะ เพื่อที่จะแสดงถึงความเป็นเอกพจน์ มีเพียงแค่หนึ่งเดียวนะคะ แต่ถ้าหากว่าคำนามนั้นๆ ไม่ใช่เอกพจน์นะคะ แต่เป็นพหูพจน์ อย่างเช่นแถวด้านล่างเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ เป็นพหูพจน์ เราจะไม่มีการใช้ article แต่เราจะมีการเติมตัว s ที่ด้านหลัง หรือ s หรือ es ที่ด้านหลัง เพื่อที่จะแสดงถึงความเป็นพหูพจน์มีมากกว่า 1 นะคะ โอเค Now we have to go. The question for today is, what is she wearing? What is she wearing? คำถามนี้นะคะ ถามว่าหล่อน she หมายถึงหล่อนที่เป็นผู้หญิงนะคะ หล่อนกำลังสวมใส่อะไรอยู่ And the arrow point at the skirt. The arrow point at the skirt. ตอนนี้นะคะลูกศรมันชี้ไปที่อันนี้หมายความว่าเขาอยากให้เราตอบเป็นกระโปรงนั่นเองนะคะ What is she wearing? นักเรียนสามารถตอบได้ว่า She is wearing a skirt. Okay, one more time. She is wearing a skirt. Okay. Now let's try a new one. What is she wearing? หล่อนสวมใส่อะไรอยู่นะคะ ลูกศรชี้ไปที่ hat. It's a hat. นี่คือหมวกนะคะ ดังนั้นคำถามนี้ตอบว่า She is wearing a hat. Okay, one more time. Repeat after me. She is wearing a hat. Okay, next one. รองเท้าแตะ What is she wearing? หล่อนกำลังสวมใส่อะไร เราต้องตอบว่าหล่อนกำลังสวมใส่รองเท้าแตะนะคะ รองเท้าแตะภาษาอังกฤษก็คือ sandals sandals อ่ะ ดังนั้นเราจะต้องตอบพร้อมกันว่า She is wearing sandals. One more time. She is wearing sandals. Alright. How about this one? What is he wearing? This question is different. คำถามนี้แตกต่างออกไปนะคะ เขาไม่ได้ถาม she แล้วนะคะ เขาถาม he เพราะว่า he หมายถึงเขาที่เป็นผู้ชายนะคะ เขากำลังสวมใส่อะไรนะคะ So when you answer, don't forget to change the subject of the sentence. อย่าลืมเปลี่ยนประธาน อย่าลืมเปลี่ยนประธานของประโยคให้ถูกต้องด้วย เขาถาม he ก็ต้องตอบ he นะคะ เขากำลังสวมใส่กางเกงขายาว กางเกงขายาวภาษาอังกฤษก็คือ pants pants. So you have to answer, he is wearing pants. He is wearing pants. Okay. How about this one? What is he wearing? What is he wearing? เขาสวมใส่อะไรอยู่คะลูกศรนะคะ point at socks. They are socks. นี่คือถุงเท้าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องตอบว่า ถาม he ตอบ he นะคะ He is wearing socks. He is wearing socks. Okay.
Now let's practice. ถึงเวลาเรามาฝึกกันนะคะตะกี้นี้นะคะเราก็ได้ลองตอบคำถามที่ถามว่า What is she wearing หรือ What is he wearing เขากำลังสวมใส่อะไร เดี๋ยวครูจะสอนนะคะ วิธีหรือรูปแบบของการตอบ ต้องตอบอย่างไรและเขียนอย่างไรให้มันถูกนะคะ โอเค let's go. Let's look at this picture. อันนี้ก็เป็นรูปภาพของนักแสดงคนหนึ่งนะคะ หล่อนกำลังสวมใส่อะไรเอ่ย นี่เขาชี้มาให้ค่ะ ชุดกระโปรง ภาษาอังกฤษก็คือ a dress, and the question is, what is she wearing? What is she wearing? หล่อนกำลังสวมใส่อะไร ดังนั้นเวลาตอบถาม she ตอบ she ค่ะ ถาม she นักเรียนก็เอา she ขึ้นต้นเลย But don't forget อย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ขึ้นต้นประโยคให้เปลี่ยนตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ โอเค What is she wearing? She ต่อไปนะคะ เขาใช้คำกริยาช่วยอะไรนะคะ ใช้ตามเลยค่ะ Is ต่อไปค่ะ wearing อ๋อ ง่ายไหม มันเอามาจากคำถามทางนั้นเลยนะคะ She is wearing ส่วนคำว่า what แปลว่าอะไร ในรูปภาพมันคืออะไรก็ตอบอันนั้นนะคะ ในรูปภาพก็คือ a dress ใช่ไหม รูปภาพคือชุดกระโปรง ดังนั้นประโยคนี้นะคะตอบได้ว่า She is wearing a dress. She is wearing a dress หมายความว่าหล่อนกำลังสวมใส่ชุดกระโปรงค่ะ How about this picture? Is a man เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะ The question is, what is he wearing? What is he wearing? จากรูปภาพเขาชี้ไปที่กางเกงยีน ภาษาอังกฤษก็คือ jeans jeans เวลาตอบค่ะ ถาม he ตอบ he ค่ะ He is wearing jeans แค่นี้เองค่ะนักเรียน He is wearing jeans เขากำลังใส่กางเกงยีนค่ะ โอเค อ้าว แล้วถ้าหากว่ามีมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ แบบนี้ What is she wearing? ลูกศรชี้ไปนะคะที่สองสิ่งนะคะ เรามาดูกันค่ะ ตอบคล้ายๆเดิมเลยค่ะ She is wearing a dress ชุดกระโปรงได้แล้วหนึ่งอัน แต่ยังขาดอีกหนึ่งอันค่ะ เราจะเชื่อมของสองสิ่งด้วย and นะคะ She is wearing a dress and a bag. She is wearing a dress and a bag หมายความว่าเขากำลังสวมใส่ชุดกระโปรงกับกระเป๋านั่นเองนะคะ Okay, how about three things? ถ้ามีของ 3 อย่าง หรือ 4 อย่าง หรือ 5 อย่าง มากกว่า 3 อย่างขึ้นไปทำยังไง What is he wearing? เขากำลังสวมใส่อะไรเอ่ย มีเสื้อยืดนะคะ อันแรกชี้ที่เสื้อยืด กางเกงยีน แล้วก็รองเท้านะคะ เวลาตอบถาม he ตอบ he is ตอบตามคำถามค่ะ รูปแบบของคำถามเลย wearing he is wearing ต่ออันแรกคือเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดนะคะ ออกเสียง a t-shirt แล้วใช้เครื่องหมายคอมมานะคะคั่น jeans jeans ก็คือกางเกงยีน และเชื่อมสิ่งสุดท้ายรองเท้านะคะด้วย and ค่ะ and shoes. Okay, now read it together. He is wearing a t-shirt, jeans and shoes. One more time. He is wearing a t-shirt, jeans and shoes. เวลาเราตอบนะคะ เราจะนิยมตอบอะไรที่เป็นเอกพจน์ขึ้นก่อนนะคะ โอเค นะคะ วันนี้นะคะ read and match นี่คืองานของนักเรียนนะคะ read and match read หมายถึงอ่านแล้วก็ match คือจับคู่นะคะคำเตือนให้ใช้ดินสอห้ามใช้ปากกา เพราะว่าอะไรคะ อันนี้นะคะ it's in the book มาจากในหนังสือเรียน ซึ่งเป็นหนังสือยืมเรียน ห้ามขีดเขียนโดยใช้ปากกาไม่งั้นลบไม่ออกนะคะ แต่ถ้าของใครนะคะมีการใช้มีคนใช้ดินสอเอาไว้ นักเรียนก็ลบออกนะคะ รุ่นพี่เขาใช้ไว้นักเรียนก็ลบออก อย่าไปเชื่อเขาอาจจะตอบไม่ถูกก็ได้นะคะ หรือถ้าหากใครใช้ปากกานะคะ นักเรียนเอาลิควิดลบให้หน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใช้ดินสอเขียนเอานะคะ Read and match มันมีรูปภาพนะคะ รูปภาพ A B C D E F G H ทั้งหมดกี่รูปเอ่ย 8 รูปนะคะ และมีประโยคมาทั้งหมด 8 ประโยคนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปฝึกอ่านนะคะ He is wearing a shirt อันนี้ข้อที่ 1 He is wearing a shirt. He หมายถึงผู้ชายใช่ไหมล่ะ ดังนั้นข้อนี้นักเรียนจะเอาตัวอักษรใดมาเติม นักเรียนก็ตัดเลยค่ะ รูปไหนเป็นผู้หญิงไม่ใช่แน่นอนนะคะ เพราะเขาบอกว่า he he แปลว่าผู้ชาย He is wearing a shirt เขากำลังสวมใส่ a shirt ครูเจนไม่บอกนะว่า a shirt คืออะไร นักเรียนไปเปิดดูซิที่จดไว้นะคะจำได้หรือเปล่า a shirt คืออะไร ถ้ามั่นใจแล้วนะคะ เอาตัวอักษร A หรือ B หรือ C หรือ D ที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องนะคะนำมาใส่ทำลงไปในหนังสือนี้เลย แต่ใช้ดินสอนะคะ ห้ามใช้ปากกา And when you are finished and when you have finished, take the picture of your homework and send it to me นะคะ ใครเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปหน้านี้นะคะ ส่งให้ลงในอัลบั้มส่งงานของวันนี้เลยนะคะมีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ บางข้อก็เป็น he ผู้ชาย บางข้อก็เป็น she ผู้หญิงนะคะ Okay, today is done and thank you for your watching. Thank you for your attention. I hope you are happy today. Stay safe at home. Goodbye.